สวัสดีครับ เคยไหมครับที่เจอเหตุการณ์ไม่คาดฝัน แล้วอยู่ๆก็ ทำอะไรไม่ถูกเลย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ เรื่องสำคัญมากๆเลย คือวิธีรับมือกับเหตุฉุกเฉิน จะทำยังไงให้เราเปลี่ยนจากคนที่ยืนอึ้งไปเป็นคนที่ช่วยชีวิตคนอื่นได้อย่างถูกวิธี ลองนึกภาพตามกันนะครับ ถ้าเกิดมีคนล้มหมดสติต่อหน้าเราเลย วินาทีนั้นจะทำยังไง การตัดสินใจแค่แวบเดียวเนี่ย มันเปลี่ยนอะไรอะไรได้เยอะเลยนะครับคำถามก็คือ แล้วเราล่ะ พร้อมไหม พร้อมที่จะเข้าไปช่วยอย่างถูกวิธีหรือยัง ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องเข้าใจตรงกันก่อนว่า ผู้ป่วยฉุกเฉินเนี่ยเขาคือใครกันแน่ พูดง่าย ๆก็คือ คนที่อาการหนักมากๆ ชนิดที่ว่าทุกวินาทีมีค่าเลยครับ การที่เราเข้าไปช่วยได้ถูกวิธีแล้วก็ทันเวลาเนี่ย มันไม่ใช่แค่การช่วยชีวิตนะ แต่มันคือการเพิ่มโอกาสรอด แล้วก็ลดความเสี่ยงที่จะพิการถาวรได้เยอะมากๆเลย โอเคครับ มาเริ่มที่ส่วนแรกกันเลย พอเราเจอเหตุฉุกเฉินปุ๊บ สิ่งที่สำคัญที่สุดจริง ๆ ในวินาทีแรกเลยนะ ไม่ใช่การวิ่งเข้าไปหาคนเจ็บนะครับ แต่คือการตั้งหลักกับตัวเองก่อน จัดการความคิด จัดการความรู้สึกตัวเองให้ได้ก่อนเลย ใช่เลยครับ ตั้งสติ นี่คือหัวใจของทุกอย่างเลยนะ เพราะในสถานการณ์ที่มันวุ่นวายเนี่ย ความกลัว ความตกใจ มันจะพาเราไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ง่ายมากๆ แต่ถ้าเรามีสติปุ๊บ เราจะเริ่มคิดได้ เริ่มมองเห็นภาพรวมได้ดีขึ้น ซึ่งนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการช่วยเหลือที่ดี พอเราตั้งสติได้แล้วนะ ขั้นตอนต่อมาซึ่งสำคัญมากๆเหมือนกันก็คือ การประเมินความปลอดภัยของที่เกิดเหตุ ผมขอย้ำตรงนี้เลยนะครับว่า ต้องดูให้แน่ใจว่าเราปลอดภัยก่อน ก่อนที่จะเข้าไปหาผู้ป่วยเสมอ อ่ะ มาดูกันทีละสเต็ปเลยนะครับ 1. เช็คความปลอดภัยก่อนเลย มองไปรอบๆ มีรถวิ่งมาไหม มีไฟไหม้ มีอะไรที่อาจจะเป็นอันตรายกับเราหรือเปล่า 2. มีคนเจ็บกี่คน 3. ลองประเมินดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาหกล้ม หรือเป็นอุบัติเหตุ การรู้สาเหตุจะช่วยให้เราระวังได้ถูกจุด 4. ถ้าดูแล้วสถานการณ์มันหนัก มันใหญ่เกินกว่าที่เราจะรับมือไหว ให้รีบโทรหาความช่วยเหลือด่วนเลยครับ แล้วค่อยเริ่มปฐมพยาบาลในขั้นตอนสุดท้ายจำไว้เลยนะครับ คนช่วยต้องปลอดภัยก่อนเสมอ โอเค พอเรามั่นใจแล้วว่ารอบๆตัวเราปลอดภัยดีนะ ทีนี้แหละเราถึงจะเข้าไปดูที่ตัวผู้ป่วยกันได้ ซึ่งเรามีหลักการง่าย ๆ ที่ใช้กันทั่วโลกเลยนะครับ เอาไว้ประเมินอาการเบื้องต้น เพื่อดูว่ามีอะไรที่อันตรายถึงชีวิตหรือเปล่า การประเมินแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่า primary survey มันคือการเช็คแบบเร็ว ๆ เลยครับ เพื่อหาอาการที่มันคอขาดบาดตายที่ต้องรีบจัดการด่วน ซึ่งเครื่องมือที่เราจะใช้ก็คือหลักการที่จำง่ายมากๆ นั่นก็คือ A B C D E ครับ มาครับ เรามาไล่ดูกันไปทีละตัวเลยนะ ช้าๆชัดๆนะครับ เริ่มที่ A airway หรือทางเดินหายใจ ก็คือต้องดูว่าทางเดินหายใจเขาโล่งไหม มีอะไรไปอุดตันหรือเปล่า ต่อมา B breathing การหายใจ ง่ายๆเลยครับ ก้มหน้าลงไปใกล้ๆ แล้วใช้หลักดูฟังสัมผัส ดูหน้าอกว่าขยับไหม ฟังเสียงลมหายใจ แล้วก็ใช้แก้มเราสัมผัสลมหายใจเขา C circulation ระบบเลือดครับ ลองคลำชีพจรดูที่คอหรือข้อมือก็ได้ แล้วก็มองเร็วๆว่ามีเลือดออกหนักๆตรงไหนไหม ต่อไป D disability คือระดับความรู้สึกตัว ลองเรียกเขาดังๆ เขย่าตัวเบาๆ ดูว่าเขาตอบสนองหรือเปล่า และสุดท้าย E exposure คือการตรวจร่างกายเพิ่มเติม ถ้าจำเป็นก็อาจจะต้องเปิดเสื้อผ้าดูนะครับ เพื่อหาบาดแผลอื่นๆ ที่เราอาจจะมองไม่เห็น หลังจากที่เราประเมิน A B C D แบบเร็วๆ ไปแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาลงมือทำจริงแล้วครับ ซึ่งมีอยู่ 2 อย่างที่สำคัญมากๆ เลย ที่คนธรรมดาอย่างเราๆ เนี่ยแหละ สามารถทำได้เลย แล้วมันสร้างความแตกต่างได้แบบโอ้โห มหาศาลเลย เบอร์นี้ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ 1669 การโทรเบอร์นี้ให้เร็วที่สุด คือการส่งต่อโอกาสรอดที่สำคัญที่สุดเลยนะ เพราะมันคือการเรียกทีมแพทย์มืออาชีพ ให้เข้ามาช่วยเราในที่เกิดเหตุครับ แล้วพอโทรไปแล้วต้องบอกอะไรเขาบ้าง การให้ข้อมูลที่ครบถ้วน ชัดเจน จะช่วยให้ทีมกู้ชีพมาถึงเร็วขึ้น ถูกที่แล้วก็เตรียมของมาได้ถูกด้วยนะครับ บอกไปเลยครับว่าเราอยู่ที่ไหน เกิดอะไรขึ้น มีคนเจ็บกี่คน อาการเป็นยังไง และที่สำคัญมากๆเลยนะครับ อย่าเพิ่งวางสายจนกว่าเจ้าหน้าที่จะบอกให้วางนะครับ เพราะเขาอาจจะต้องถามอะไรเราเพิ่ม ทีนี้ระหว่างที่เรารอรถพยาบาลมา ถ้าเราพอมีความรู้ ถ้าเรามั่นใจนะ เราสามารถปฐมพยาบาลเบื้องต้นไปก่อนได้เลย อย่างเช่น การกดแผลเพื่อห้ามเลือด หรือถ้าเคยเรียนมา แล้วผู้ป่วยหัวใจหยุดเต้น ก็เริ่มทำ CPR ได้เลย หรืออะไรง่าย ๆ อย่างการจัดท่าพักฟื้นสำหรับคนที่หมดสติแต่ยังหายใจอยู่ ทุกอย่างที่เราทำเนี่ยมันมีความหมายทั้งหมดเลยครับ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ คือสิ่งที่ควรทำกับไม่ควรทำ หลักๆ เลยก็คือ ช่วยในสิ่งที่จำเป็นเร่งด่วน อย่างการเปิดทางเดินหายใจ การห้ามเลือด แต่ต้องระวังมากๆว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยจะไม่ไปทำให้อาการเขาแย่ลง อย่างความเชื่อผิดๆที่ชอบเอาน้ำ เอายาไปกรอกปากคนหมดสติ อันนี้อันตรายมากนะครับ อาจจะทำให้สำลักจนเสียชีวิตได้เลย หรือการไปขยับตัวผู้ป่วยโดยไม่จำเป็น โดยเฉพาะถ้าสงสัยว่าคอหรือหลังหัก อาจจะทำให้เขาเป็นอัมพาตไปตลอดชีวิตได้เลยนะ ต้องระวังมากๆครับ เอาละครับ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เรามาทบทวนประเด็นสำคัญสำคัญที่คุยกันไปวันนี้อีกสักรอบนะครับ เพื่อให้จำได้ขึ้นใจ แล้วก็นำไปใช้ได้จริง ๆ จำไว้นะครับ การช่วยชีวิตคนในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย มันไม่ได้ต้องการแค่ความกล้าหาญอย่างเดียวนะ แต่มันต้องการสติกับความรู้ที่ถูกต้อง เพื่อเปลี่ยนเราจากแค่คนที่ยืนดู ให้กลายเป็นคนที่สามารถยื่นมือเข้าไปช่วย ได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยครับ และสุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า ความรู้ที่เรามีวันนี้ มันเพียงพอแล้วจริง ๆ หรือยัง การเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอ มันอาจจะหมายถึงการที่เราได้มอบโอกาสครั้งที่สองในชีวิต ให้กับใครบางคนในอนาคตก็ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ